สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมายจะพาน้องมาทำใบงานสร้างสรรค์ไปพร้อมกันนะคะ ในหัวข้อให้นักเรียนลากเส้นตามรอยประ และระบายสีภาพให้สวยงามค่ะ เด็กๆดูสิคะว่าภาพเป็นภาพอะไร อ่า อาจจะคล้ายดอกไม้ใช่ไหมคะ จะมีวงกลมตรงกลาง และมีวงรีรอบๆใช่ไหมคะ เอาละค่ะ เด็กๆหยิบดินสอขึ้นมาเลยค่ะ หยิบดินสอและเตรียมยางลบไว้ด้วยนะคะ เราจะลากเส้นประโดยไม่ออกนอกเส้นกัน ถ้าออกนอกเส้นเด็กๆจะต้องทำยังไงคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ถ้าออกนอกเส้นเราจะต้องลบด้วยยางลบให้สะอาด แล้วเขียนใหม่ลากเส้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เอาละค่ะ เด็กๆเริ่มลากเส้นตามรอยประกันได้เลย เอาละค่ะ เส้นแรกเสร็จไปแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปนักเรียนลากเส้นตามรอยประให้ครบทุกเส้นนะคะ เมื่อเสร็จแล้วให้นำสีเทียนขึ้นมา และระบายสีให้สวยงาม ระบายสีอะไรก็ได้ตามที่นักเรียนชอบ นักเรียนสนใจสีอะไร ให้ระบายลงไปเลยนะคะ โดยไม่ออกนอกเส้นเหมือนเดิมค่ะ เอาละค่ะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ